สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาสุ่มเฟสอีกแล้ว ก็
Okay.
อันนี้สุ่มมาประมาณนัก5 ทุ่ม น่าจะสุ่มตีหนึ่ง ตีหนึ่งครึ่งมั่งตีหนึ่งประมาณตีหนึ่งครึ่งประมาณตีหนึ่งกับตีหนึ่งครึ่งนี่แหละ สุ่มถึงได้แต่ไม่รู้ว่าตรงสุ่มรอบนี้จะได้หรือเปล่า ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ วันนี้ก็มาพบกับเกมเฟสกันแล้วก็ มาสุ่มดีกว่า อ๋ออันนี้มีอยู่76เพชร
Wow.
เราก็มาสุ่ม มาเรามาสุ่มกันดีกว่าว่าเราจะได้อะไรก็ มาลองเนี่ย ไอสอง assassin ไม่น่าจะ ได้นะ สุ่มไม่ได้ ที่ผมจะสุ่มเที่ยงคืนนะไอ้ตีหนึ่งตีหนึ่งตีหนึ่งครึ่งอ่ะ นี่เที่ยงนี่5 ทุ่มเลย อาจจะไม่ใช่ก็ได้ ลองดูไม่เป็นไรหรอก ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้แล้วแต่รอบมัน
Okay.
ได้รอบมันเราก็ดวงดีแค่นั้น ง่ายๆ อยากให้ช็อตนะอยากชอบช็อตผมชอบช็อตมากเลย ว่าเราจะลุ้นนะว่าจะได้ตัวอะไร นี่ก็เป็นแต่มันก็ทองก็ออกมาก็ได้ดีนะ เซเบอร์ เวลาเราออกแล้ว4 ดาวกับ5 ดาวด้วย
Hello, motherfucker.
กิฟ กิว ปากกิว กิวไว้เด็ก ไม่น่าออกแล้วผมว่าไม่น่าออก ช็อตนี่ออกมาไม่บ่อยมากเลย อยากให้ช็อตแบบสวยๆฮะ <laughs> ช็อตสวยๆถ้าจะไม่มาแล้วเงียบเก็บเงียบจัด ออกคู่นะจะเสร็จ น่าจะเงียบ หมดละ หายคะแนนละหมดละ นี่อ่ะมาละ
Okay.
นี่ก็มาดูกัน นี่สุ่มไปเมื่อกี้ตู้นี้ มาดูว่ามีอะไรบ้างผมก็ลืมเกินนะบางทีเราจะดูนี่ก่อน สวยอะน้องสวยมากครับมีคอนสุ่มเสียไปเยอะนะ
Wow.
ตอนช่วงแจกเพชรอาฮัมเลยผมเสียดายว่ะผมไม่ได้เล่นลอดบิล หรือในเรื่องที่ผ่านมามันหูแถมยังเยอะมากคนให้เป็น2,000 3,000นู่น ผมเสียดายมาก เราไม่ซีเรียสเราก็อยากได้แล้ว <laughs> น้องสวยด้วย วันนี้ก็ ลาด้วยภาพนี้นะผมก็ ไปแล้วฝากกดไลค์ กดติดตามกดดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ผมหนึ่ง subscribe ด้วยนะ ก็ฝากกดติดตามไม่เยอะนะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยก็อยากให้คนติดตามเยอะ
Okay.
ก็ได้มีกำลังใจทำนะบ๊ายบาย